สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Asᴛʀᴏ Tᴏʀᴀ Tarot วิ่ง ให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ มาแล้วนะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เมถุนกลับมาแล้ว โอเค พลังงานตรงนี้นะคะ เป็นคลิป สิบสอง ราศีสำหรับคลิปนี้เป็นของตามชื่อเลยราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุน ในช่วงเดือนมิถุนายน ช่วงเดือน June ของพวกคุณเอง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy <laughs> birthday to you. <laughs> โอเค ไม่ได้ร้องเพลงนาน ขอให้ชาวเมถุนทุกท่านหรือผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายน ขอเน้นผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ ว่า รับพลังงานบวกไปนะคะ ไข่ร้องเพลง Happy Birthday ให้นะคะสำหรับเดือนมิถุนายนของพวกคุณ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักทุกคนที่มาดูในช่องหรือทุกคนที่มาดูคลิป ก็อยากได้พลังงานบวกของความรักและความสุขสมหวัง แบบที่ใจต้องการสมปรารถนานะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ ทำอะไรก็รุ่งๆ ปังๆ เลิศๆ นะคะ โอเค มาดูพลังงานบวกกัน มาพลังงานไพ่ใบแรกของคุณนะคะ มีไพ่ มีไพ่ passion passion allow your heart and soul to sing with joy ใครบางคนตรงนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันอยู่แล้วเนี่ย มันคือความรักที่เป็นคู่ที่มี passion เสน่หากันอยู่ตรงนี้มากมาย มี passion มากๆ แต่ถ้าการที่ใครบางคนตรงนี้ที่แบบรอคอยรัก หรือโสด มันจะมีใครที่เป็น passion แบบที่คุณรู้สึกได้ว่าเนี่ย ถึงเวลาแล้วกับความรักที่แบบเหมือนคล้ายๆ กับบางคนที่รอมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่รอ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นพลังงานต่อมาเป็น love yourself first ใครบางคนอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆ กับว่ามีพลังงานของความรักที่แบบในช่วงแบบนี้ บางท่านไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์อย่างไร อย่าลืมที่จะรักและโฟกัสตัวเองมากๆ ไพ่แบบนี้คือการที่จะต้องโฟกัสในตัวเองก่อนเลยเป็นสำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีสถานการณ์อย่างไรก็ตาม love yourself first ทีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ ไพ่ต่อมามี Wᴏʀᴛʜ Waiting for ความรักที่แบบมันเป็น divine timing is at work in your love life เพราะฉะนั้นคือพลังงานเมถุนบางท่านต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ เอาพลังงานบวกและคำ guideline บางอย่างไปนะคะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ Wᴏʀᴛʜ Waiting for บางคนอาจจะรู้สึกว่าความรักใช้เวลาหรือ take time หรือบางคนรู้สึกว่าความรักของฉันอยู่ที่ไหน ไพ่แบบนี้เป็นการรอคอยในความรักแต่สุดท้ายแล้วมันจะคุ้มค่าเหลือเกินกับที่รอคอย แบบที่ใครบางคนรู้สึกเลยว่า My time อะไรแบบนี้นะคะ show time มันถึงเวลาที่จะได้รับความรักที่คุ้มค่าแบบที่รอคอย หรือบางคนอาจจะต้องมีการรอคอยในความรักแต่สุดท้ายมันจะดี มันจะออกมาดีนะคะ เราต้องเชื่อมั่นว่ามันดีเพราะไพ่มันดี ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ที่เป็นพลังงานตรงนี้ separation และใครเห็นไพ่หนึ่งซึ่งจริงจริงๆแล้วพลังงานตรงนี้มีแต่ไพ่บวกๆทั้งนั้น อาจจะมีไพ่พลังงานบางอย่างนิดหน่อยแค่นั้นเอง Separation time apart from your partner is on the horizon คือพลังงานบางคนตรงนี้เมถุนบางท่านอาจจะมีประเด็นหรือการห่างหรือการที่ว่าเหมือนเป็นช่วงของการ time apart กับใครบางคนอยู่ตอนนี้ก็ได้ หรือบางคนมีความห่างอะไรมานะคะ ตรงนี้บางคนอาจจะเจออยู่หรือเจอมาอะไรแบบนี้ไพ่แบบนี้เลยติดขึ้นมา และทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่รวมกันเพราะว่าจริงๆแล้วมีแต่ไพ่สวยๆทั้งนั้นเลย เริ่มที่พลังงานของตรงนี้นะคะ ชาวเมถุนตรงนี้บางท่านอาจจะดิวกับคนที่เป็นราศีธาตุลมหรือดินหรือน้ำก็ได้ ตรงกลางตรงนี้มีไพ่อัศวินถือเหรียญ นี่คือความรักที่เข้ามา มีเด็กถือถ้วย เป็นเหรียญและถ้วย เป็นเหรียญและถ้วยบางคนอาจจะมีใครที่เป็นวัยที่แบบว่าเป็นวัยที่ต่างกันไม่มากที่เป็นธาตุดิน หรือบางคนจะเป็นลักษณะที่ว่าเกี่ยวข้องกับคนวัยเด็กก็ได้ธาตุน้ำก็ได้ธาตุดินก็ได้ แบบนี้ คือจริงๆแล้วอัศวินเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ในเรื่องของคนรักความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามา แล้วแล้วเด็กถือเหรียญบางทีอ่ะเด็กถือถ้วย เป็นการแสดงออกในความรู้สึกที่เป็นเหมือนคล้ายๆจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ ถ้าใครที่เป็นคนโสดและมีใครที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญบางคนอาจจะเจอลักษณะที่เป็นความรักที่คุ้มค่ากับที่รอคอยแบบที่หากันจนเจอ มีไพ่สองถ้วยด้วยเมถุนสองถ้วยนี่คือพลังงานของความรักคู่รักหรือ soulmate นะคะ แล้วก็บางคนถ้าเป็นความรักเป็นคู่กันที่ดีอยู่แล้ว คุณคือคู่รักกันที่แบบรักเอยมี passion เสน่หา แล้วถ้าเป็นโสดหรือรอรักมันคือการที่แบบมีความรักที่เป็นคู่รัก เมถุนตรงนี้บางท่านอาจจะแบบไม่ได้โสด ถ้าใครโสดคือต่อไปอาจจะไม่ได้โสด เพราะมีสองถ้วยอยู่ตรงนี้ และแถมยังมีไพ่ที่เป็นอัศวินกับเด็กถือถ้วยด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีไพ่ที่เป็นหนึ่งไม้เท้าด้วย และนี่คือไพ่ passion คุณมีไพ่ passion ในไพ่นางฟ้า และนี่คือไพ่ตัวแทน passion spark ความเสน่หา ความดึงดูดการมี passion อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ แฝงอยู่ใน energy นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในความรู้สึกที่มัน spark ที่มีความความดึงดูด แล้วก็ตรงนี้คือมีพลังงานตรงนี้ด้วยค่ะ Justice นี่คือไพ่ของคนราศีตุล บางคนเมถุนอาจจะดีลกับตุลที่เป็นธาตุลมด้วยกันเองก็ได้ หรือตรงนี้อีกในหนึ่งใครจะบอกว่า คุณมีไพ่สองถ้วย คุณมีไพ่ Justice แล้วก็ที่สำคัญมีไพ่แบบนี้ด้วย สิบเหรียญ ว้าว ไพ่แบบนี้บางคนเนี่ยคบกันดีๆเนี่ยไปถึงขั้นวางแผนมีอนาคตมีแบบสร้างเงินสร้างฐานะสร้างชีวิตหรือว่าเหมือนแบบ baby let's do life together อะไรแบบนี้ได้นะคะสำหรับบางท่านตรงนี้ แล้วก็บางคนเนี่ยมีแนวโน้มที่แบบว่าสามารถแบบเออถ้าเป็นความรักที่ดีหรือเป็นคู่กันหรือว่ามี plan หรือมองอะไรบางอย่างในระยะไกลหรือ long term เนี่ยสามารถไปถึงขั้นที่แบบเขาเรียกว่าทำความรักให้ถูกต้องในหลักกฎหมายจดทะเบียนอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางท่าน ถ้าเป็นความรักที่ดีที่มีแนวโน้มไปในทางที่ดี แล้วก็ตรงนี้คือมีไพ่หกถ้วยด้วย เป็นไพ่ที่แบบ เอ้ยหกถ้วยกับสองถ้วยอ่ะ นี่คือพลังงาน soulmate twin flame ได้นะคะ และเป็น past life energy ด้วยสำหรับบางท่าน ตรงนี้อาจจะมีอะไรที่เป็นต่างวัย หรืออาจจะเป็นรักเก่าเข้ามาเกี่ยวเกี่ยว เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเดียวกัน นะคะ บางคนรักวัยเด็กก็ได้ บางคนรักต่างวัยก็ได้ บางคนรักเก่าก็ได้ แล้วแบบเอ้ยได้ทั้งสองถ้วยหกถ้วยเลยอะไพ่สวยมากเลย เมถุนไพ่สวยมาก เป็นความรักที่แบบว่า เออ มันเป็นพลังงานสวยๆที่ดีที่คุ้มค่ามากๆรออยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะมีในเรื่องของ choice หรือทางเลือกหรือตัวเลือกในความสัมพันธ์ อย่าให้เราเป็นตัวเลือกของใครแค่นั้นเอง นะคะ อย่าให้เราเป็นตัวเลือกของใครในความสัมพันธ์นะคะ บอกเลยพอไพ่ Love Yourself First ขึ้นมา คุณจะต้องรักและให้เกียรติและ protect ตัวเอง protect ตัว protect กาย protect ใจ protect จิตวิญญาณของคุณ protect ความเป็นตัวคุณอะไรแบบนี้ด้วยไพ่ Love Yourself First เลยขึ้น แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ที่เป็นพลังงานของสิบไม้เท้า อะไรก็ตามแต่ท่านในความรักบางคนตรงเนี้ยเมถุนบางท่าน คือมันจะมีทั้งเมถุนที่มีความรักที่ดี และมีความรักที่มีปัญหาที่มีความรักที่โสดรอรักอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครบางคนถ้าเมถุนรู้สึกว่าแบกรับภาระในเรื่องของความรัก หรือแบกรับอะไรบางอย่างมากเกินไปแล้วรู้สึกว่า เราจะต้องเหมือนหันกลับมารักตัวเอง แบบนี้ให้สังเกตแล้วก็ให้รับพลังงานบวกมากๆ แล้วก็โฟกัสกับตัวเองมาก่อนเป็นสำคัญ แล้วพักอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าแบก ในเรื่องของความรักความรู้สึกพักนะคะ พักในการที่เรารู้สึกว่าเหมือนโฮอะไรไว้อะไรแบบนี้ ทีนี้ the world ไพ่ the world ด้วย the world นะคะ บางคนอาจจะดีลกับเมถุนบางท่านอาจจะเกี่ยวกับราศีสิงห์ราศีพฤษภก็ได้ หรือราศีที่เป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นพลังงานของ มีธาตุไฟแฝงด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ตรงนี้ค่ะ The World เนี่ยเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นเริ่มต้นที่ดีหรือความรักที่แบบเหมือนคล้ายๆแบบการ การเริ่มต้นหรือการก่อร่างสร้างตัวในความรักที่มันอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบอะไรที่มัน perfect หรืออะไรที่ดีรออยู่ตรงนี้ ในความรักบางคนตรงนี้นะคะ The World ตรงนี้บางคนอาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้สำหรับเมถุนบางท่านนะคะ มีพลังงานความรักไพ่ใหญ่ที่ดีด้วย ทีนี้ตรงนี้ในกองไพ่อย่างที่บอกเมื่อกี้มีไพ่ separation ในกองไพ่เมื่อกี้ ไพ่ชุดนี้มีไพ่สามดาบ เพราะฉะนั้นมันจะมีเหมือนพลังงานบางท่านที่อาจจะรู้สึกว่า fail หรือว่าเจอความรักที่มันมีความที่แบบ take time apart มีประเด็น มี issue มีลักษณะ third party อะไรแบบนี้ บางท่านอาจจะเจอมาหรือเจออยู่สำหรับเมถุนบางท่านนะคะ ไม่ใช่ทุกท่าน แต่ตรงนี้คือไม่เป็นไรค่ะ เรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป ถ้าเราเจออะไรแบบนี้แค่รักตัวเองมากๆ รับพลังงานบวกเยอะๆ เพื่อรอคอยความรักที่ใช่จริงๆ ทีนี้ไพ่ที่ไข่เปิดเพิ่มให้นะคะ ในกองไพ่ต่อมามีไพ่สามใบนี้ มีไพ่ใหญ่สองใบก็คือใบแรก Wheel of Fortune ใบที่สอง The Chariot แล้วก็ใบที่สาม หกดาบ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือไพ่ใหญ่ตรงเนี้ยขึ้นมาดีมาก Wheel of Fortune นี่คือไพ่ของแบบกงล้อหมุนไปในทางความรักที่ดีมากๆ หรือ Destiny กำลัง work on Universe กำลัง work on ทำงาน ทำงานอะไรบางอย่างเพื่อ bring someone to your life นำใครบางคนมาในชีวิตคุณ บางคนตรงนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆได้ บางคนตรงนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆ Universe ดึงกลับมาได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทเลย มันจะมีพลังงานของอะไรบางอย่างที่ว่าเข้ามาอาจจะเป็นคนที่แบบคุณไม่ได้คาดไว้ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในที่ไกลๆหรือต่างออกไป หรือมีการที่ว่าเหมือนแบบเหมือนอยู่กันคนละที่แล้วมาเจอกันอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะมันมีไพ่ลักษณะ The World และแถมยังมีไพ่หกดาบกับ The Chariot ด้วย บางคนเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เดินทางนะคะ แล้วเหมือนคล้ายๆการเดินทางหรือการทำงานหรือการใช้ชีวิตบางอย่างของทั้งคู่แล้วมาเจอกันแบบที่ Destiny มาให้เจอแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้มีไพ่ The Star The Star คนฟ้าคว้าดาว <laughs> The Star คนฟ้าคว้าดาวอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีกุมได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค พอทีนี้มาดูพลังงานของไพ่ที่เป็น Angel Answer มาบอกกับเมถุนว่า let go let it go นะคะ let it go let it be คืออะไรก็ตามแต่ค่ะ ปล่อย ปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างอย่าโฮอะไรบางอย่างไว้สำหรับในเรื่องของความรักบางอย่างที่มันแบบ มันไม่ควรจะต้องโฮไว้ หรือเขาเรียกว่าเหมือนปล่อยถ่ายพลังงานบางอย่างออกไปก่อนเลย แล้วก็ตรงนี้คือเป็นไพ่พลังงานที่เป็น peaceful peaceful resolution คือพลังงานของอะไรแบบที่ว่าความรักเนี่ยทุกๆอย่างมันมีทางออกหรือว่ามีทางที่เขาเรียกว่าเป็นทางที่แบบเป็นพลังงานบวก หรือเป็น วิถีทางของมันที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าความรักมันจะต้อง win-win และ รู้สึกถึงความที่แบบมีความที่แบบ peaceful คือสันติ มีพลังงานที่เป็นความสุขสงบ เป็นพลังงานของความรู้สึกที่เป็นความสุขที่แท้จริงที่มีให้ระหว่างกันสองฝั่งสองคน มันจะต้องมีพลังงานแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันมีพลังงานที่ต้อง let go ก็คือ let go ออกไปสำหรับบางท่านที่จะต้องเหมือนปล่อยกับอะไรบางอย่าง ที่ในช่วงแบบนี้จะต้อง let go กับบางอย่างไปก่อนในบางช่วง แล้วโฟกัสกับตัวเองให้มากก่อนในบางท่านตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่เนี่ย คุณมีไพ่ Wᴏʀᴛʜ Waiting for ที่เป็น divine time divine timing ไพ่ตรงนี้เลยขึ้นมาเป็น time you are trying too hard give it time give it time ความรักเร่งรัดไม่ได้ และยิ่งมีไพ่ที่เป็นไพ่พลังงานไพ่ที่แบบว่าเป็นพวก Wheel of Fortune เอ่ย The World อะไรแบบนี้ Wheel of Fortune ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ Universe กำลัง work on เป็นไพ่ของเวลา เวลาจะให้คำตอบในความรัก เวลาจะให้อะไรหลาย ๆ อย่าง เหมือนคล้าย ๆ กับเฉลยบางอย่าง เวลาจะให้อะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณรู้สึกว่าคุ้มค่ากับในความรักที่รอคอย เวลาจะทำให้คุณได้เห็นอะไรหลายอย่างชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของชีวิตและความรัก You are trying too hard give it time นะคะ อย่างไรก็ตามแต่รับพลังงานบวกไปเยอะๆ เพราะตรงนี้มีไพ่พลังงานของไพ่คู่รัก ไพ่ความรัก Twin Flame Soulmate แฝงอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไพ่ past life อะไรตรงนี้แฝง แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานของความรักที่คุ้มค่าที่รอคอย ยังไงขอให้เมถุนทุกคนโชคดี รับพลังงานบวกไปเยอะๆ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ในเดือนเกิดขอให้ปังๆ มีความสุขมากๆนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ยังอยู่ไข่ตรงนี้นะคะทุกคน รักทุกคนมากๆ ดีใจมากๆเลย ต่อไปในอนาคตหวังว่าไข่อธิษฐานแล้วก็ไข่ภาวนาตลอดขอให้เราได้มีโอกาสได้มาเจอกันบ่อยๆ มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ รักนะคะเมถุน บ๊ายบาย